สวัสดีครับ จากเพจเครื่องมือแพทย์ไทย ดับเบิ้ลเอส วันนี้ผมมีสินค้าพิเศษที่จะมาแนะนำและ มาบอกให้กับทุกๆท่านนะครับที่ต้องการและก็สนใจ นี่เลยครับ ด้านหลังของผมนี่คือ รถเข็น เป็นรถเข็นที่ปรับได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการปรับ กันดูครับ ถ้าเราต้องการจะเก็บเราก็ดันขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับ แต่ถ้าเราต้องการจะใช้เราก็ดันลงไปอย่างนี้ครับ ดันไปตรงๆเลยนะ และ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้ นะครับ ปรับขึ้นมาได้ด้วยครับ ให้ดังแก๊กนะครับ นี่คือปุ่มปรับ บิดลงมาทั้งคู่นะครับ พร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้ล็อกได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ครับนั่งสบาย มีเนื้อที่ให้กว้างและมากพอที่จะนั่งได้อย่างสบาย โครงสร้างก็เป็นอลูมิเนียมหนาแข็งแรง ทนทานนะครับ และก็มีที่มือจับนะครับ สามารถที่จะเข็นได้อย่าง กระชับมือนะครับ และไม่เป็นสนิมตอนนี้นะครับก็เป็นลูกล้อวงล้อที่มีมาตรฐาน เข็นสะดวกสบายครับ วงล้อมือจับด้านข้างเป็นสแตนเลส ขนาด 20 นิ้วครับ บังคับทิศทางได้ด้วยตนเองแบบนี้ครับ มืออีกด้านหนึ่ง บังคับไว้อยู่เฉยๆนะครับ ถ้าต้องการจะหัน แบบนี้ครับ วงล้อกว้าง ทำให้การเคลื่อนไหวสะดวกและรวดเร็ว สามารถที่จะ เบรกได้ด้วยตัวเองนะครับ วิธีปลดล็อกนะครับ ล็อกด้วยตัวเองแบบนี้ครับ ดันไปข้างหน้าครับ ใช้มือทั้งสอง อยู่แนบ ลำตัวนะครับ แล้วก็กดไปข้างหน้า พร้อมๆกันครับ เพื่อความปลอดภัย หลังจากที่เราต้องการจะใช้งานต่อเราก็ดึงขึ้นมา บังคับเลี้ยวได้รอบทิศทาง แบบนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบหรือสนใจ ในเครื่องมือแพทย์ ชิ้นใดนะครับ คิดถึงที่เพจ Facebook เครื่องมือแพทย์ไทยดับเบิ้ลเอสครับ